มาแล้วครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับทีมงาน Intrend Design ห้องสมุดงานป้ายนะครับ ก็วันนี้เราจะ พาเพื่อนๆเข้ามาดูนะครับกับ 5 ปัญหาหลักๆในการติดป้ายตัวอักษรออกไฟนะครับตัวอักษรแบบที่มีไฟออกหน้าเนี่ยเราจะมี 5 ปัญหาหลักๆนะครับที่ส่วนใหญ่เพื่อนๆจะต้องเจอกันหรือไม่คุณลูกค้าเวลาจะสั่งป้ายลักษณะแบบเนี้ย ก็อาจจะต้องเจอปัญหาแบบนี้นะครับผมเจอทุกวันเจอลูกค้าเจอทุกรายคือลูกค้าเนี่ยจะไม่ทราบรายละเอียด detail อะไรพวกนี้เลยนะครับจะต้องเตรียมอะไรบ้างจะต้องมีอะไรบ้างในการจะสั่งป้ายแบบเนี้ยไปติดนะครับ ทีเนี้ยผมก็เลยทำเป็นคลิปอันเนี้ยให้ลูกค้าได้เห็นไปเลยหรือไม่ก็ให้ร้านป้ายได้รู้ไปเลยว่า ถ้าเกิดจะสั่งกันแบบเนี้ยจะต้องมีอะไรที่มาจอยกันระหว่างลูกค้ากับร้านทำป้ายนะครับ เดี๋ยวนะฮะสักครู่นะ เดี๋ยวผมเปิดเพจตามก็หลักๆเลยเนี่ยที่ผมเจอปัญหาอยู่ตลอดเลยนะครับป้ายแบบเนี้ยเดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ ทุกท่าน ป้ายลักษณะแบบเนี้ยที่ผมเจอปัญหาอยู่บ่อยๆนะครับปัญหาแรกเลยนะครับเพื่อนๆผู้รับเหมาไม่ทิ้งสายไฟไว้ให้นะครับคืออันเนี้ยปัญหาหลักๆเลยคือ เวลาที่ผมดีลงานกับ ลูกค้านะครับผมจะบอกลูกค้าไปเลยว่า ฝากบอกผู้รับเหมาด้วยนะครับว่าให้ทิ้งสายไฟไว้ให้ผมด้วยสายไฟเนี่ยจะต้องเอากระดาษเทปกระดาษเนี่ยพันปลายสายไฟเอาไว้แล้วเขียนบอกว่าสายไฟป้ายนะครับนึกออกไหมครับเพื่อนๆนึกออกไหม คือเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่บอกลูกค้าแบบนี้ไงคือพอไม่บอกลูกค้าแบบนี้ปุ๊บ พอเวลาไปติดงานลูกค้าสมมุติไปติดตอน4 ทุ่มใช่ไหมครับ พอเราไปติดตอน4 ทุ่มปุ๊บลูกค้าก็หลับไปแล้ว ใช่ไหมครับพอเวลาไปติดงาน ลูกค้าหลับไปแล้วทีเนี้ยพอลูกค้าหลับไปแล้วปุ๊บ เราขึ้นไปเปิดฝ้าข้างหลังเราเจอสายไฟอยู่ประมาณ 6-7 เส้น นะครับเป็นสายไฟหมดเลย ทีเนี้ย ช่างก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับพอช่างไม่รู้เราไม่รู้เสร็จปุ๊บเราติดป้ายไปเสร็จปุ๊บแล้วเราจะไปพ่วงไฟจากไหนละเมนไฟมันไม่ได้ละ วันเดียวไม่จบละปัญหาเกิดละอันนี้คือปัญหาแรกนะครับ คุณลูกค้าย้ำไว้เลยกับช่างทำป้ายร้านทำป้ายย้ำกันไว้เลยว่าก่อนที่จะทำป้ายแบบนี้นะครับให้บอกลูกค้าไปเลยนะครับหรือถ้าเป็นลูกค้าก็ บอกกับทางผู้รับเหมาไปเลยว่าคุณต้องเตรียมสายไฟเอาไว้นะครับแล้วคุณจะต้องเขียนปลายสายไว้ว่า สายไฟของ งานป้ายนะครับสายไฟป้ายอะไรก็แล้วแต่แต่ให้เขารู้นะครับอันนี้ปัญหาแรกนะครับ ปัญหาที่2นะครับเพื่อนๆอันนี้ปัญหาคลาสสิกอีกเหมือนกันนะครับถ้าเกิดทุกท่านเจอเนี่ยมันจะต้องเจอเหมือนผมนะครับแต่มันไม่ค่อยมีใครเอามาพูดกันหรอกแต่ผมเนี่ย มันเจอบ่อยบ่อยมากแล้วก็ลูกค้าก็ถามบ่อยมากนะครับ ผนังแบบนี้ เราจะเอาป้ายคืออันนี้พูดถึงลูกค้านะ ผนังผมมีผนังไว้แล้วผมจะเอาป้ายไปติด ตรงหลังเคาน์เตอร์ติดได้เลยใช่ไหมครับ ก็จะบอกเราแบบนี้ทีนี้เราก็เลยบอกเราต้องบอกเขาอีกว่าพี่ป้ายชุดเนี้ยที่ผมติดไปเนี่ยเราส่งตัวอย่างเขาดูป้ายชุดเนี้ยเราติดไปแล้วเนี่ยคือก่อนที่จะติดเนี่ยผมต้องไปเดินสายไฟไว้ในผนังของพี่ก่อนนะ นึกออกไหมครับคือเดินเอาไว้เอาพอดแบบไปทาบเสร็จปุ๊บแล้วก็เดินข้างในเสร็จปุ๊บแล้วผมก็แหย่สายไฟออกมาทีละตัวทีละตัวทีละตัวเหมือน ฝังสายไฟไว้ก่อนน่ะเดินทำสายไฟสายเมนไว้ก่อนน่ะอันนี้คือแบบแรกนะ แบบที่2ถ้าเกิดว่ามันไม่ทันแล้วเรายกป้ายไปแล้วไปหน้างานเราก็ต้องบอกลูกค้าอีกว่า ผนังของลูกค้าบิ้วเสร็จหรือยังด้านหน้าเสร็จยังด้านหลังเสร็จยังขอดูรูปภาพหน่อยถ้าเกิดว่าดูรูปภาพผนังข้างหน้าบิ้วเสร็จแล้วข้างหลังยังไม่เสร็จเราก็บอกเขาว่าให้หยุดไว้ก่อนยังไม่ต้องทาสี เราก็บอกเขาว่า ผมจะต้องเจาะคือป้ายเนี่ยผมจะฝังไว้ในผนังแต่สายไฟผมจะต้องทะลุออกไปข้างหลังเท่ากับว่าทีมช่างผมต้องเดินอ้อมไปด้านหลังผมต้องผ่าผนังด้านหลังเป็นสี่เหลี่ยม นะครับอันเนี้ยเจอทุกวัน คือผนังเนี่ยผมต้องผ่านะครับแล้วเพื่อที่จะเอามือล้วงบัดกรีสายไฟกันได้อยู่ด้านหลังนึกออกไหมครับเพื่อนๆเจอปัญหาแบบนี้ไหมแต่มันไม่มีใครพูดผมเจอผมก็เอามาบอกกันปัญหาอย่างเงี้ยที่ผมเจอเนี่ยเจอทุกวันนะครับ บอกลูกค้าไปว่าต้องเดินอ้อมมาข้างหลังแล้วเราก็จะผ่าผนังข้างหลังแต่เวลาเราผ่าเสร็จแล้ว คือ อันเนี้ยหน้าที่ต่อเนี่ยก็คือต้องให้ผู้รับเหมาก็เป็นคนโป๊ปิดนะ เราต้องคุยให้เคลียร์ชัดๆกันไปเลยว่าเราผ่าให้เพราะว่าลูกค้าเนี่ยจริงๆมันจะต้องทำไว้สำเร็จไว้อยู่แล้วเราช่วยเขาในการที่จะผ่าผนังด้านหลังให้เพื่อที่จะ service สายไฟแต่ทีเนี้ย พอผ่าเสร็จปุ๊บเราต้องบอกเขาก่อนที่จะทำนะว่าต้องให้ผู้รับเหมามาทำเพราะว่าลูกค้าก็จะได้เตรียมตัวบอกผู้รับเหมาว่าจะต้องมาเก็บผนังด้านหลังโป๊ใหม่โป๊แล้วก็ขัดแล้วก็ทาสีอันนี้เราต้องบอกไว้ก่อนไม่ใช่เราไปถึง เราผ่าเขาเลยปุ๊บลูกค้าไม่รู้ลูกค้าบอกว่างานจบแล้ว อ้าวคุณมาทำแบบนี้ได้ยังไงงานเสียหายผนังมีปัญหาลูกค้าก็จะต่อว่าเรานึกออกไหมครับอันเนี้ยให้บอกไว้เลยว่าเราจะทำแบบนี้นะครับแบบที่2นะ แบบที่3เนี่ยคือ บอกลูกค้าเนิ่นๆเลยว่าให้ลูกค้าทำผนังด้านหลังเป็นแบบเปิดได้จะเปิดด้วยวิธีกดแล้วกระเด้งออกมาทั้งแผงหรือจะเปิดเป็นบานเลื่อนอย่างนี้ก็ได้นะครับอันเนี้ยผมบอกลูกค้าประจำก็คือ 3 แบบแบบเนี้ยผมเจอจนชินละนะครับทีนี้ลูกค้าบางท่านก็ยังไม่รู้เลยว่า ทำไมสายไฟคุณจะต้องเจาะไปข้างหลังทำไมคุณจะต้อง แอบแบบนั้นแบบนี้แบบนู่นแบบนี้แบบนั่นคืออันเนี้ยถ้าลูกค้าดูอยู่ ก็ย้ำเอาไว้อีกทีหนึ่งว่า เราเวลาเราติดป้ายเนี่ย สายไฟเนี่ยมันจะต้องแอบข้างในมันจะต้องเราเป็นช่างรุ่นใหม่นะเราไม่ช่างโบราณถ้าช่างโบราณก็ติดเสร็จปุ๊บก็เอาตัวแรกไปจ้ำตัวที่2ก็เห็นสายไฟ ตัวที่2ติดเสร็จปุ๊บก็ไปจ้ำตัวที่3ก็ไปจ้ำสายไฟคือถ้าช่างโบราณก็จะเอาสายไฟเห็นอยู่ข้างหน้าแล้วก็มีสายเมนเข้ามาแล้วก็หม้อแปลงก็วางไว้อยู่ข้างบนเนี่ยอันเนี้ยช่างโบราณนะครับแต่ถ้าเกิด มาดูคลิปผมคือทั้งลูกค้าทั้งร้านทำป้ายนะครับทั้งสองฝ่ายนะครับ เราเป็นคนรุ่นใหม่แล้วนะครับเราเอาสายไฟแอบเข้าผนังนะครับ อีกเคสหนึ่งเคสที่4นะครับ อันเนี้ยปัญหาใหญ่หลวงของผมเลย คือ หน้างานเนี่ยเป็นผนังปูนนะครับคือโอ้โหปัญหาระดับชาติเลยของผมที่ผมเจอมาผมจำขึ้นใจเลยเพื่อนๆผนังเป็นผนังปูนผมก็เลยบอกเขาว่าอ๋อผมจะต้องเจาะ ทะลวงปูนเนี่ยเข้าไปข้างหลังผนังชุดนี้นะครับแล้วผมถึงจะไป จ้ำสายไฟด้านหลังนะครับ รู้ไหมครับลูกค้าตอบว่าไง ลูกค้าบอกว่าไม่ได้ครับเพราะว่า ผนังด้านหลังเนี่ยเป็นห้องน้ำเป็นกระเบื้องครับโอ้โหงานเข้าเลยครับ ถ้าเกิดเจอแบบนี้เพื่อนๆจะทำยังไงกันครับบอกหน่อย ทั้ง3ท่านเป็นร้านทำป้ายหรือเปล่าคุณหนุ่ยฝังตัวไว้อยู่ไหม ถ้าเจอเคสนี้ คิดว่าไงครับผนังเป็นปูน จะติดป้ายตัวอักษรเนี่ยจะเจาะทะลุเข้าไปจะไปจ้ำสายไฟที่อยู่ด้านหลังอ่ะ พอเจาะเข้าไปปุ๊บลูกค้าก็บอกอันนี้เรายังไม่ได้เจาะนะเราแค่พูดเฉยๆว่าถ้าเจาะเข้าไปผมจะเจาะเข้าไปแล้วผมจะเดินอ้อมไปข้างหลังแผงเนี้ย แล้วผมจะไปจ้ำสายไฟไว้ให้10ตัว8ตัวเงี้ยไปจ้ำไว้ให้แล้วก็เป็นเมนใส่เป็นรางเป็นอะไรไปอย่างนี้ให้ แต่ด้านหลังเป็นห้องน้ำ ทีเนี้ยพอไอ้ด้านหลังเป็นห้องน้ำเนี่ยจะแก้ปัญหายังไงนะครับ รู้ไหมครับเพื่อนๆ อันเนี้ยคือ โดนมาแล้วเจ็บมาแล้วนะครับเลยบอกได้ ผนังชุดเนี้ยก็คือไอ้ป้ายชุดเนี้ยที่ผมทำเนี่ยมันติดสูงจากพื้นขึ้นไปอยู่ประมาณสัก4 เมตร 5 เมตรนะครับก็คือห้องชั้น2ของห้องน้ำอ่ะชั้น2เลยอ่ะนะ ทีเนี้ยเราก็รับปากเรียบร้อยแล้วเก็บเงินเสร็จสับเรียบร้อยแล้วพอมาถึงขั้นตอนการจะติดตั้งเราก็ต้องแนะนำบอกเขาก่อนว่าผมจะเจาะแบบนี้นะครับนู่นนี่นั่นเขาบอกไม่ได้ทีนี้เราเก็บเงินมาแล้วด้วยสิทำยังไง ครับเพื่อนๆก็ ติดตัวที่1ตัวที่2ครับ แยกครับ นึกออกไหมครับแยกครับแยกปูนครับ จากตัวที่1มาตัวที่2แยกเข้าไปเอาสว่านกระแทกอ่ะแยกอ่ะแยกปูนอ่ะแยกเอาสายไฟเนี่ย ฝังเข้าไปในปูน แล้วทำยังไงรู้ไหมครับเพื่อนๆโบกปูนปิด สายไฟ โบกปูนปิดโบกทุกตัวเลยสายไฟเห็นเท่าไหร่โบกปิดหมดเลย แล้วผนัง มันทาสีขาวไว้เพื่อนๆ ตึก3ชั้น จำจนวันตายเลย ทาสีขาวไว้ ก็ต้องทาทั้งสีทั้งผนังเลยเพราะว่าตอนแรกเอาสีไปทาของใหม่สีมันไม่เหมือนพอสีไม่เหมือนปุ๊บก็ต้องทามันทั้งผนังอ่ะ โอ้โหงานอภิมหาเลยคือตั้งนั่งร้านขึ้นไป4ชั้นแล้วก็ทาสีทั้งวันนะฮะอันนี้ก็คืออยากให้มันสวยอ่ะก็ต้องทำเพราะว่าถ้าบางคนก็สายไฟเห็นสายไฟมันก็ไม่ได้อันนี้คือต้องแยกผนังเลยนะ อันนี้เป็นทางที่4นะครับเผื่อเพื่อนๆหรือลูกค้าจะเจอคุยกันไว้ก่อนนะครับจะได้ไม่เหมือนผมนะครับ แล้วก็ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่3ผนังที่พื้นที่ผนังหน้างานติดตั้งไม่ได้นะครับก็เหมือนกับหน้างานตัวเนี้ยนะครับผนังลามิเนตลายไม้มีปัญหา อย่างเงี้ยลายไม้เนี่ย คุยกันแล้วเสร็จสับแล้วแต่ว่ามีปัญหาเรื่องลายไม้ของลามิเนตตัวเนี้ยมันผนังมันใหญ่มันกว้างมากมันเกินแผ่นทีเนี้ยผู้รับเหมาเขาก็เหมือนกับ ไม่ค่อยเชี่ยวชาญเท่าไหร่เขาอาจจะเป็นมือใหม่ก็ได้ทีเนี้ยเขาก็เอาแผ่นลามิเนตเนี่ยมาต่อกันแต่ต่อลายมันไม่ตรง พอลายมันไม่ตรงก็งานเข้าทีเนี้ยพองานมันเข้าปุ๊บ ก็มันก็ทำให้เราอ่ะงานเข้าตามเข้าไปด้วยมันก็เวลามันก็ฉุดกันไปเรื่อยๆ นึกออกไหมฮะอย่างเงี้ยคือปัญหาหน้างานว่าพื้นที่ผนังติดตั้งงานไม่ได้คือแบบนี้นะครับก็ต้องรอจนกว่าเขาจะเสร็จนะครับ แล้วก็ข้อ4นะครับ ไม่มีจุดวางหม้อแปลงไฟนะครับก็สมมุติผนังที่ติดไปแล้วด้านหลังเนี่ยเขาเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับเราก็ต้องบอกกันก่อนคุยกันก่อนว่า ป้ายเนี่ยมันต้องมีหม้อแปลงนะหม้อแปลงเนี่ยอย่างผมเนี่ยจะบอกลูกค้าว่าหม้อแปลงกับป้ายเนี่ย แนะนำให้ห่างกันไม่เกิน5เมตร ถ้าห่างเกิน5เมตรไฟมันก็จะ drop นะครับทีเนี้ย ตัวป้ายเนี่ยก็อยู่ข้างหน้าตัวหม้อแปลงก็อยู่ข้างหลังปกติเนี่ยหม้อแปลงเราจะแอบไว้บนฝ้าใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดบนฝ้ามันเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ ก็ มันอาจจะมีดาวไลท์เราก็เปิดดาวไลท์แล้วเราก็ล้วงเอามือดาวล้วงจากดาวไลท์เนี่ยแล้วก็สายไฟโยนพาดผ่านช่องดาวไลท์แล้วเราก็ตัดแล้วเราก็เอาหม้อแปลงขึ้นไปพาดผ่านเอาไว้ เอาหม้อแปลงขึ้นไปวางเอาไว้เพื่อที่จะปล่อยเป็นไฟ12โวลต์มานะครับ โชคดีถ้าเกิดว่ามันมีดาวไลท์ก็ยังได้อยู่ หรือไม่โชคดีที่มันมีช่อง service ก็ยังได้อยู่ แต่ถ้าโชคไม่ดีเจอฝ้าฉาบเรียบ อันนี้ก็ต้องบอกลูกค้าเป็นตรงๆว่า หม้อแปลงมันก็จะต้องเห็นนะครับ จะหลบไว้ด้านมุมใดมุมหนึ่งก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้จุดที่4นะครับเพื่อนๆ จุดที่5ปัญหาที่ผมเจอบ่อยๆก็คือ ติดป้ายไฟไปแล้วเนี่ยไฟดับบ่อย ไฟกระพริบบ่อยนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย ก็คือไฟ LED ใช่ไหมตัวหนังสือติดไป10ตัว ผมก็ตัวหนังสือมา5ตัวแรก ผมก็อยากง่ายและอยากเร็วนี่ ผมก็เอามาแล้วมามัดรวมกันไว้ แล้วก็มัดมัดมัดแล้วก็มามัดกับเมนไฟไว้แล้วก็เทปดำพัน ไอ้ลักษณะการแบบนี้คือถ้าเกิดมัดรวมแบบนี้แล้วก็ต่อเป็นเมนไฟออกไปเข้ามาแปลงเงี้ยไอ้จุดที่มัดอย่างเงี้ยสมมุติมัด5เส้นใช่ไหม มัดเป็นเจอ1เส้นนะแบบนี้นะเพื่อนๆตรงเนี้ยผมเจอคือไอ้จุดที่มัดตรงเนี้ย มันจะไหม้ ถ้าเกิดว่ามันหนักๆเข้าคือควันขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนๆตรงเนี้ยไหม้จนแบบ เทปละลายก็ไหม้จนมันควันมันขึ้นจนมันช็อตไปเลยมันกรอบไปเลยอ่ะอันเนี้ยผมเจอทีเนี้ยการทำแบบเนี้ยไม่แนะนำก็คือต้องให้ผ่านก็คือตัวหนึ่งติดตัวหนึ่งก็คือวิ่งเข้าไปเจอเมน ตัวที่2วิ่งเข้าไปผนังเจอเมนตัวที่3เจอเมนเจอแบบนี้นะครับถึงจะได้ ถ้าเกิดว่าไม่ทำแบบนี้ไม่ผ่านแบบเจอเมนอย่างนี้นะมัดรวมอย่างนี้นะ เจ๊งครับไฟดับ ไฟดับคือติดไปปุ๊บไฟไหม้เลยนะครับอันนี้ไม่แนะนำส่วนไอ้ไฟกระพริบกระพริบ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเจอกันหรือเปล่าลูกค้าเจอหรือเปล่าพอติดไปปุ๊บตัวอักษรเนี่ยมันจะกระพริบกระพริบปั๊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 บ กระพริบเหมือนเป็นไฟ เล่นจังหวะแต่เปล่าเปล่าเลยมันไม่ได้เล่นจังหวะเลยคือมันกระพริบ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 อันเนี้ยผมเจอปัญหาแบบนี้มานะครับก็เอาเรื่องที่เจ๊งมาบอกเพื่อนเพื่อนๆนะครับ ไอ้ที่มันกระพริบกระพริบเนี่ย ถ้าเกิดสังเกตดีๆอ่ะไอ้ตัวไฟ LED ของเราเนี่ยที่มันเป็นแท่งอ่ะนะครับเวลาเป็นแท่งปุ๊บเนี่ยเวลาปลายสายของมันเนี่ยมันจะมีเป็นบวกกับลบอยู่ คือเมื่อก่อนเนี่ย ผมก็ ปล่อยปละละเลยอ่ะ ไอ้ปลายสายของมันอ่ะบวกกับลบอ่ะปล่อยมันไม่ตัดให้มันกุดเวลาไฟแท่งมันจะเป็นแท่งอย่างนี้ใช่ไหมครับมันจะมีปลายสายมา2เส้น ผมปล่อยปลายสายไปอ่ะมันไปแตะโดน ตัวหนังสือที่เป็นโลหะพอมันไปแตะโดนปุ๊บมันก็บวกกับลบมันก็ช็อตช็อตช็อตแป๊บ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 อยู่อย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะปลายสายมันก็ไปแตะโดนมันก็ช็อต มันก็มีปัญหาอันเนี้ยผมเจอมาแล้วแล้วก็หาไม่เจอเฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะปัญหามันคืออะไรวะ พอไปเช็คไปเช็คมาอ๋อปลายสายมัน ไปแตะโดนฝา อันนี้คือปัญหาแรกนะไอ้ที่ไฟกระพริบอ่ะ ปัญหาที่2ไอ้ไฟกระพริบเนี่ยไม่รู้ว่าเพื่อนๆเจอแบบผมเปล่าหรือยังไม่เคยเจอถ้ายังไม่เคยเจอโน้ตเอาไว้เลย นะครับ ปัญหาที่2เนี่ยคือ เวลาเราบัดกรีสายไฟอ่ะ บวกกับบวกกับบวกอ่ะ ไอ้บัดกรีสายไฟเนี่ย เวลาเราบัดกรีไอ้ตะกั่วของเราอ่ะคือเวลาเราบัดกรีเสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะถ้าช่างบางคนก็จะไม่บัดกรีเขาจะเอาบวกกับลบพันไว้เฉยๆใช่ไหมแล้วเอาท่อหด เอาเข้าหุ้มเข้าไปข้างในแล้วก็เอาไฟลนเอาฮีทกันเป่าใช่ไหมแต่อย่างผมอ่ะผมไม่เอาผมจะต้องบอกว่าบัดกรีเท่านั้นบัดคือต่อกันเสร็จปุ๊บแล้วบัดกรีเอาไว้แต่เผอิญเวลามันบัดกรีเสร็จปุ๊บ เวลาที่จะถอนไอ้ตัวหัวแรงออกอ่ะมันดันเป็นปลายแหลม พอมันดันเป็นปลายแหลมปุ๊บมันก็เวลาเราเอาท่อหดสวมเข้าไปอ่ะนึกออกไหมท่อหดสวมเข้าไปปุ๊บเวลาเราลนไฟเข้าไปปุ๊บหรือเอาฮีทกันเป่าท่อหดให้มันรัดไอตัวตะกั่วพอมันรัดปุ๊บ ยิ่งเราลนแรงๆปุ๊บมันรัดมากๆพอมันรัดมากๆปุ๊บไอแหลมๆของตะกั่วเนี่ยมันก็แทงทะลุ ท่อหดออกมาเคยเจอไหมปัญหานี้พอมันแทงทะลุท่อหดออกมาปุ๊บ มันก็ไปแตะโดน โลหะอีกแล้วไอ้ขอบข้างอีกแล้วพอมันไปแตะโดนปุ๊บ เฮ้ยอันนี้คือปัญหาที่หาไม่เจอเฮ้ยมันคืออะไรวะ มันอยู่ตรงไหนวะทำไมไฟมันกระพริบอีกแล้ววะ หาไม่เจอเลยวะ มันหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอจนมานั่งไล่ ข้อต่อทุกจุด เฮ้ยจับจับเฮ้ยเฮ้ยจับจับเฮ้ยอะไรยังไงเอ้ยเอ้ยอ๋อมาเจอตรงนี้ อันเนี้ยปัญหาที่ผมเจอเรื่องไฟกระพริบ คือไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเจอแบบผมหรือเปล่าแต่ว่าผมมาเจอแล้วผมพลาดมาแล้วไงไอ้ไฟกระพริบอ่ะคือ พอมันกระพริบ เรื่องเนี้ยเรื่องที่สองนะ ไม่งงนะเพื่อนๆไม่งงนะถ้าเกิดยังไงเก็บไว้ดูได้เรื่องที่สองไอ้ไฟกระพริบ ตะกั่วทะลุ เขาเรียกว่าไง ตะกั่ว ทะลุ ท่อหด เรียกสั้นๆก็ได้ทะลุท่อหด เรื่องที่สองที่ไฟกระพริบก็ ไม่ตัดให้มันกุดเวลาจะจัดการทีมงานก็ไม่ตัดให้มันกุดพูดสั้นๆเรื่องที่สามมีอีกนะครับเพื่อนๆอันนี้ปัญหาระดับของผม ไอ้ไฟกระพริบกระพริบเนี่ย เวลาเอาตัวหนังสือยึด คือเวลา ตัวไฟเนี่ยเรายึดใส่แผงหลังเนี่ยแล้วเราจะเอาสายไฟแหย่ออก ด้านหลังใช่ไหมครับเพื่อนๆคือไอ้รูที่เจาะเอาไว้เนี่ยถ้ามันคมอ่ะ ผมโดนอีกแหละ เนี่ยเวลาเราแหย่สายไฟปุ๊บมันจะเป็นสายไฟ LED ใช่ไหมพอแหย่ไปปุ๊บ คนไม่รู้ไงดึงพอดึงปุ๊บมันก็ไปปาดโดนกับไอ้ฝาหลังเนี่ยอันเนี้ย ถ้าคุณลูกค้าเห็นปุ๊บคุณลูกค้าจะดูคลิปนี้คุณจะลูกค้าจะฉลาดจะรู้เลยว่าปัญหาของช่างป้ายตัวอักษรมันเป็นแบบนี้นะครับ มันช็อตพอมันช็อตปุ๊บหาไม่เจอดิครับรื้อทั้งป้ายครับ ไม่รู้จะแก้ตรงไหนครับเพราะว่ามันช็อตอยู่ข้างในคือมันแอบอยู่ระหว่าง เรายัดเข้าไปอ่ะถ้ามันเป็นผนังไม้ก็มันอยู่ข้างในแล้วอ่ะเรามองไม่เห็นนึกออกไหมพอมันช็อตปุ๊บบวกกับลบมันก็แตะแตะแตะมันก็บวกกับลบมันก็ช็อตอีกนะครับอันเนี้ยปัญหาที่4ไฟกระพริบนะส่วนปัญหาของผมที่เจออีกคือ ไฟกระพริบเนี่ยคือ บางครั้งเนี่ยสายไฟเนี่ย ผมแหย่เข้าไปในท่อเหล็ก support หมดเลย support รับป้ายเนี่ยทีเนี้ยบางทีเราเผลองานเราไม่จบเราไปเชื่อมเหล็ก คือเชื่อมเหล็กใกล้ๆไอ้ท่อเหล็ก support ของเราเนี่ยที่ ไอ้ตัวเหล็กรับหลังป้ายอ่ะคือเหล็กรับหลังป้ายผมจะยัดสายไฟไว้ข้างในหมดเลยผมจะแอบไว้ข้างในหมดเลยนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่ามันมีการเชื่อมเหล็ก ที่มันอยู่ใกล้ๆกับไอ้เหล็ก support หลังป้ายเราเนี่ยเวลามันไปเชื่อมปุ๊บไอ้สายไฟข้างในอ่ะโทษนะละลายหมดผมโดนมาแล้วหรือทั้งวัน ทั้งวันเลยงานโดนเข้าไปทีทั้งวันเลยชุดนี้ จำแม่นเลย หรือทั้งวันเลยหาไม่เจอเฮ้ยมันทำไมมันเกิดอะไรขึ้นผลสุดท้ายพอแกะออกมาหมดเลย สายไฟละลายติดข้างในหมดต้องรื้อทิ้งใหม่หมดเลยอันเนี้ยคือปัญหานะเพื่อนๆ คือถ้าเกิดว่ามีปัญหา อย่างเงี้ย แชร์ได้นะครับไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่ผมว่า ผมเจอปัญหามาเยอะไงก็เลยเอามาบอกได้ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ก็เก็บไว้ดูได้นะครับเผื่อเอาไว้เวลาจะทำก็เอ้ยเรียกคนมาประชุมกันแล้วก็เปิดให้เขาดูก็ได้หรือไม่ก็ถ้าเกิดลูกค้าจะสั่งก็ดูชุดนี้ก่อนแล้วก็ย้ำกับร้านทำป้ายที่จะสั่งเขาว่าอ้าวคุณจะต้อง แบบนี้นะสายคุณจะต้องอย่างนี้คุณจะต้องนี่นั่นนะ1 2 3 4นะนึกออกไหมฮะ ลูกค้าจะจ้างร้านทำป้ายที่เชียงใหม่ลูกค้าอยู่เชียงใหม่ร้านทำป้ายอยู่เชียงใหม่ก็เอาคลิปนี้ไปดูแล้วก็ เหมือนกับ1 2 3 4 5ก็คุยกันมันก็ไม่เสียเวลานะครับก็ประมาณนี้แหละนะได้เวลาละ4 ทุ่มละเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาปัญหามาเจออีกพรุ่งนี้งานหินด้วยไปต่างจังหวัดพรุ่งนี้โอ้ปวดหัวเลย ผมไม่ได้ไปหรอกแต่ผมมาอยู่ตรงนี้แหละคือคอยบัญชาการแต่เราก็เป็นห่วงว่าจะเป็นยังไงพัทยาพรุ่งนี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะเอาปัญหามาบอกอีกนะครับทุกวันปัญหามีทุกวันนะครับมีให้แก้คลิปนี้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวพักผ่อนพรุ่งนี้เจอกันนะครับสวัสดีครับไปแล้ว5ปัญหานะครับจำไว้ไปแล้วครับไปแล้ว